สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์กับครูเหมียวเหมียวนะคะเราจะมาต่อในเรื่องของประโยชน์ของหินและแร่นะคะ หินและแร่ มีประโยชน์อย่างไร เจอคำถามนี้เข้าไปนักเรียนคิดอย่างไรบ้างคะว่าหินและแร่ที่อยู่รอบตัวเรานั้นมีประโยชน์กับมนุษย์อย่างไร หรือคิดง่ายๆว่านักเรียนคิดว่าหินและแร่มีประโยชน์ไหมคะ ใช่แล้วค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้โดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาตินะคะทุกชนิดย่อมมีประโยชน์เสมอหินและแร่ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันแต่หินและแร่นั้นมีประโยชน์กับมนุษย์เราอย่างไรวันนี้ครูจะพานักเรียนไปค้นหาคำตอบกันค่ะ นักเรียนคิดว่าในบ้านของนักเรียนมีอะไรที่ทำมาจากหินและแร่บ้าง ลองมองไปรอบๆตัวเราอะไรบ้างที่ทำมาจากหินและแร่ ก่อนอื่นนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนั้นไปลองทายดูว่า หิน ที่คุณครูจะมาแนะนำนักเรียนนั้นนะคะนักเรียนยังจำได้ไหมว่ามันเป็นหินอะไร อ่าหินนี้เป็นหินอะไรคะ คิดออกไหมเอ่ย หินปูนค่ะหินปูนมีผลึกแร่ขนาดเล็กเมื่อนำไปเผาและบดนะคะให้เป็นผงแล้วนำมาผสมกับน้ำจะเชื่อมประสานวัสดุได้ดี นะคะนี่คือคุณสมบัติของหินปูนค่ะ ต่อไปค่ะหินที่สอง หินนี้หินอะไรนะ ใช่แล้วค่ะหินนี้เป็นหินทรายมีเนื้อหินเป็นเม็ดตะกอนนะคะนี่คือลักษณะของหินทรายก็คือมีเนื้อหินเป็นเม็ดตะกอนนั่นเองนะคะใครทายถูกบ้างคะ โอเค หินนี้ล่ะคะ เป็นหินอะไรคะ ลองทายดูค่ะ ใช่แล้วค่ะหินนี้เป็นหินอ่อนมีลักษณะเป็นเนื้อผลึกนะคะบางก้อนมีลวดลายสวยงามนะคะ ต่อไปหินต่อไปค่ะ รู้จักไหมคะ หินนี้เป็นหิน พัมมิสนะคะ มีเนื้อแก้วแล้วก็มีรูพรุนด้วยนะคะ หินนี้มีลักษณะพิเศษก็คือสามารถที่จะลอยน้ำได้นะคะ หินนี้ล่ะคะ หินนี้เป็นหินอะไรเอ่ย หินแกรนิตค่ะ หินแกรนิตนี้จะมีเนื้อแข็งแล้วก็จะมีความทนทานนะคะ หลังจากที่นักเรียนนั้นนะคะ ได้ลองศึกษาเรื่องหินแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักคุณสมบัติของหินแล้วนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมนี้ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่นะคะ ว่าหินที่คุณครูให้มานะคะ หินพัมมิสนะคะ หินแกรนิตนะคะ หินปูน หินทราย แล้วก็หินอ่อน นักเรียนต้องโยงเส้นนะคะ ให้ไปหาประโยชน์ของหินนะคะ ประโยชน์ของหินฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีใช้ทำครก ใช้ทำหินขัดตัวหรือหินลับมีดนะคะ แล้วก็ใช้ทำไส้กรองในตู้ปลา ใช้ทำแผ่นหินปูพื้น ใช้ทำซีเมนต์ นักเรียนลองโยงเส้นหินห้าชนิดกับประโยชน์ห้าอย่างให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ประโยชน์ของหินมีเท่านี้ ในวันศุกร์เราจะมาเรียนในประโยชน์ของแร่กันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย